เกิดมาทำไมนะครับ เป็นคำถามซึ่งผมเชื่อว่าทุกคน ถามตั้งแต่กันมาตั้งแต่เด็ก นะครับแล้วผมก็ถามด้วยนะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถามเรื่องเรื่องเรื่องนี้ นะครับ เกิดมาทำไมนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ เอ่อเราเองเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตชีวิต พันธุ์หนึ่งใช่ไหมเผ่าพันธุ์หนึ่งใช่ไหม ก็คือโฮโมเซเปียน สิ่งมีชีวิตการวิวัฒนาการเนี่ยจุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตคืออะไร คือไม่ต้องการสูญพันธุ์ถูกต้องไหมฮะการขยายเผ่าพันธุ์ออกไป คือการนับจำนวนที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น บางสิ่งมีชีวิตที่ต้องสูญพันธุ์ไป มันก็เขาก็เกิดจากอะไร การปรับตัวที่ไม่เท่าทันกับสภาพแวดล้อม กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไป ก็เลยจะไม่ไม่สามารถที่จะมีจำนวนเพิ่ม มากกว่าที่ลดลงไป ก็ทำให้เกิดความการสูญพันธุ์ได้ นี่คือคำตอบในเชิงของวิวัฒนาการ คำตอบต่อมาคือ เราเกิดมาทำไม เราตัวเราเป็นปัจเจกบุคคลที่เป็นหนึ่งเดียวเนาะไม่มีใครเหมือน เกิดมาเพื่ออะไร เพื่อที่จะ มีชีวิตรอด เพื่อที่จะมีลูกมีหลาน เพื่อที่จะมีตัวเราในอนาคตต่อไปเรื่อยๆ เพราะอะไร สัญชาตญาณของมนุษย์ คือกลัวตาย เราทุกคนกลัวตาย สิ่งที่จะทำได้มีอยู่สามเรื่อง เมื่อเรากลัวตายหนึ่งคือกินอาหารที่ดี กินอาหารที่เหมาะสมสองคือออกออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรง สามคือต้องมีสติไม่ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ต่อมาที่สองคือ เรารู้แหละว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องตาย เราถึงต้องมีลูกมีหลาน เพื่อที่จะสืบเนื่องสืบทอดไป ยังมีตัวเราอยู่ในอนาคต อันนี้คือเรื่องที่สอง เรื่องที่สาม โอเค มันอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ลูกหลานเราอาจจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ก็แล้วแต่ แต่จุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดของมนุษยชาติคือ ต้องการมีชื่อเสียง ในระดับปัจเจกบุคคล ต้องการที่จะมีคนจดจำเราได้ มีคนพูดเนาะ ว่าเราจะตายสองครั้ง ตายคือตายครั้งที่หนึ่งคือเราหมดลมหายใจ ตายครั้งที่สองคือคนสุดท้ายที่พูดถึงเราตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนต้องการเป็นที่ยอมรับ เราทุกคนต้องการเป็นที่จดจำ เราถึงพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เกิดมีชื่อเสียงเราขึ้นมา มีคนกล่าวกล่าวขวัญกล่าวชื่อเรา ยกตัวอย่างเช่น ชื่อโรงเรียน เราพยายามที่จะมีชื่อเราเป็นชื่อโรงเรียน ชื่อวัด มันมีอดีตการเยอะแยะเนาะมีการตั้งชื่อวัดเป็นชื่อของเรา ชื่อถนน ชื่อศาลาชื่อของเราทั้งนั้นเลยเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการที่จะจารึกชื่อลงไปในประวัติศาสตร์ เรามาแข่งขันกันครับ